จาก อี พี ที่หนึ่ง เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เราได้รีวิวคาเฟ่ที่เป็นอันดับต้นๆของเขาใหญ่ สอง คาเฟ่ไปนะครับ ก็คือพี่ลมคาเฟ่แล้วก็ Please Don't Tell นะครับ และใน อี พี ที่สอง นี้เราก็จะเป็นการรีวิวที่พักที่อยู่ห่างจากทางขึ้นเขาใหญ่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ที่พักนี้มีชื่อว่า Isaan Isan
ที่พี่จองไว้ชื่อระดาวันนะคะ
ดาราวันเนาะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ
เราต้องเดินเข้าไปตรงนี้ไหม
<laughs> ตกใจ พ่น
ฆ่าเชื้อแบคทีเรียครับ
ค่ะจองไว้ของ
แนวการตกแต่งก็จะเป็นแบบสไตล์พื้นบ้านทางอีสานครับ มีความแปลกและโดดเด่นไม่เหมือนใคร ฝากสนับสนุนช่องโดยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้หน่อยครับ เช็คอินเสร็จแล้วเราก็เดินไปที่ห้องพักกันเลยนะครับ จะสังเกตว่าต้นไม้ใบหญ้าที่นี่ก็จะปลูกด้วยพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ซึ่งบางทีเราก็จะมองเป็นวัชพืช แต่ว่านำมาปลูกให้เป็นระเบียบและจัด texture จัดสวนให้ดี ก็จะสวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่ง จะมีมะละกอด้วยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ
บ๊ายบายครับ
ใครที่ชอบสไตล์ พื้นบ้านนะครับ ที่นี่ก็น่าจะเหมาะ และที่เห็นหญ้ารกๆนี่ไม่ได้ว่าไม่ได้ตั้งใจปลูกแล้วก็วัชพืชขึ้นเองนะครับ เขาตั้งใจปลูกขึ้นมา บอกตรงๆว่าผิดคาดเลยทีเดียว เมื่อฟังจากชื่อแล้วเข้ามาเห็นสถานที่จริง ตัวอาคารที่พักนั้นก็จะใช้โทนสีน้ำตาลเข้มและน้ำตาลอ่อน ทำให้กลมกลืนกับธรรมชาติและเข้ากับบรรยากาศที่นี่เป็นอย่างดี ในส่วนของห้องพักนั้นก็ตกแต่งสไตล์พื้นบ้าน แต่ก็ยังมีความหรูหราทันสมัยและลงตัวเข้ากันอย่างดี ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีเซฟให้ นะครับก็จะเป็นนี่นะครับ ก๊อกน้ำเก๋เลยทีเดียวเหมือนน้ำที่ไหลออกมาจากไม้ไผ่ ห้องน้ำ
แต่งสไตล์เดียว
และเมื่อเอาของเข้าห้องพักเสร็จแล้วเราก็ออกมาเดินชมบรรยากาศรอบๆที่พัก ต้องยอมรับว่าที่นี่มีพื้นที่ที่กว้างพอสมควรและ
แล้วมีรถเข็นของนะคะ
มีที่ที่ให้เดินชมและถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมาย
ซาเล้งประจำ Isaan Isan ค่ะ
แม้แต่รถเข็นของนะครับ
ถ่ายเลยครับถ่าย
ขน
ก็เป็นสไตล์
เลย
ขนได้ทุกสิ่งค่ะ
นี้นะ
ครับ ข้าวอุ่นน้ำได้หมดรถอยู่น้ำ คนอีสานก็เรียกว่ารถอยู่น้ำครับ
<laughs> อันนี้ พูดอีสานได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อครับ
อันนี้คนอีสานเรียกว่าอะไรนะคะ
รถอยู่น้ำครับ
อ๋อ
รถ
คืออะไรครับ
คือเป็นรถใส่น้ำอะครับรถเข็นอะ
รถเข็นของ
อืม
รถเข็นของทั่วไปอะครับ
อ๋อครับ อันนี้เป็น
อ๋อ
ครับ
คนอีสานไหมครับ
คนอีสานโดยตรงเลยครับคนชัยภูมิ
พนักงานนี่คนอีสานไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมครับ
ครับผม อยู่ที่นี่พนักงานมีแต่คนอีสานล้วนๆในเขตเขาใหญ่มีแต่คนอีสานล้วนๆเลยครับ
อืม อ๋อ
อ๋อ
ครับผม
สมกับชื่อรีสอร์ท
ครับ
Isaan Isan
อืมแล้วเจ้าของอะครับ
เขต เจ้าของก็เป็นคนทางกรุงเทพครับ
อ๋อ
อืม
แต่ว่าแกมีลูกน้องเป็นผู้รับเหมาแกเป็นหัวหน้าผู้รับเหมาก่อสร้าง
อ่าฮะ อ๋อ
แต่ลูกน้องแกน่ะไม่มีคนไทยมีแต่คนอีสานล้วนๆเลยครับ
อ๋อ อืม
แกก็เลยตั้งชื่อขึ้น
อ๋อ
Isaan Isan
เออก็แปลกดีสไตล์เป็นสไตล์ที่แปลกดี
อืม ใช่
แปลกครับ
สไตล์นี้เรายัง
เออไม่เหมือนใคร อืม
สมัยแต่ก่อนจะมีรถเข็นอะรถลากน้ำอะรถใส่น้ำจะเป็นไม้สมัยเก่าจะทำเป็นไม้นะครับเป็นไม้คันใหญ่ๆ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
กว้างประมาณสักเมตรเมตรห้าสิบ
คล้ายๆเกวียนไหม
คล้ายๆเกวียนนะครับเหมือนสมัยก่อนจะเป็นเกวียนแล้วก็ย้อนขึ้นมาอีกจะเป็นรถใส่น้ำอย่างนี้ครับแต่ทำเป็นไม้
อ๋อ อ๋อ
ก็คันหนึ่งมันจะลากได้อยู่ถ้าเห็นคนเฒ่าคนแก่เขาจะเข็นกันอะไม่ต่ำกว่ายี่สิบถังขึ้น
อ๋อ
อืม
ที่คันยาวๆอะใส่ไปอะ
อืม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 
สมัยเก่าจะไปทุ่งไร่ทุ่งนาเขาก็เอารถไอ้นี่แหละใส่น้ำไปเรื่อยๆเข็นไป
อ๋อ
ถังน้ำก็เป็นถังยี่สิบลิตร
อืม
อืม
ปากใหญ่ๆครับเป็นถังสีเป็นพลาสติกอะ
แล้วผีตาโขนนั่นส่วนใหญ่ทางอีสานนี่เขาจะมีเทศกาลนี้เมื่อไหร่นะคะ
ก็ส่วนมากจะเป็นหน้าหนาวนะ
อ๋อ
หน้าหนาวครับผีตาโขน เป็นเขตของจังหวัดเลยเขตอำเภอเชียงคาน
อ๋อ
ก็ ที่นู่นก็มีเหมือนกันครับ ที่นู่นก็มีเหมือนกัน
ที่เชียงคาน
ที่อำเภอเชียงคานครับจังหวัดเลยครับ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็อำเภอภูกระดึง
อ๋อ
ครับผมที่ที่อำเภอเชียงคานนี่ติดกับแม่น้ำโขงครับ
อ๋อ
จะมีเป็นห้องพัก
อืม
วี ไอ พี แบบเป็นบ้านพูลวิลล่าแบบล่องแพบ้านล่องแพครับ
อืม
ติดกับแม่น้ำโขง
อ๋อ
อืมอืม
ครับผม
ใช่
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
จะไม่
ไปครับตื่นออกมาเจอ เช้าที่สดใส เราไปดูรายอาหารเช้ากันนะครับว่าวันนี้มีอะไรบ้าง พี่ปูเทียมเกวียนหน่อยดิ
ปลาครับ
ไม่มีปลาค่าเหรอ
ปลาค่ะไม่มีมีปลาคาร์ฟ ตัวผู้หมดค่ะไม่มีตัวเมีย
ในส่วนของห้องรับประทานอาหารเช้านั้นก็จะมีการตกแต่งในแนวพื้นบ้าน ภาชนะที่ใช้อุ่นอาหารและก็ใส่อาหาร ก็ใช้แนวพื้นบ้าน ในส่วนของอาหารก็จะมี American breakfast และอาหารพื้นบ้าน บางอย่างที่หากินจากที่อื่นไม่ได้เช่นกัน กินเลยดิพี่
เป็นอาหารออกแนวสไตล์อีสานนี่นะคะ
โห มีน้ำพริกด้วยอ่ะ
นี่ผักสดค่ะแตงกวา
ปรุงมาก อันนี้เป็นต้มโคล้ง นี่อะไรแกงจืดด้วยพี่
เอ่อน่าจะน่าน่าจะแกงจืด
อ๋อ แกงจืด ฟักใส่ไก่
นี่ข้าวต้มอันนี้ข้าวต้มนะตักน้ำแกงนี่
อ๋อ ข้าวต้มน้ำต่างน้ำแกงใส่ใช่เหรอพี่ ไม่ใช่มั้ง
โอ้ไม่ใช่ว่ะ อันนี้แกงจืด
เออดีเนาะ
ข้าวต้มก็แห้งไปหน่อย
อ๋อข้าวต้มแห้งไปหน่อย
ข้าวต้มไม่มีน้ำเลยเธอดู
เออไม่ดีแหละก็ใส่น้ำไป อร่อย
แกงจืดน่องไก่นะคะ
โอเคไหมน้องไก่โอเคไหม
อร่อยมาก
ยังไม่ได้กินเลย เป็นไงนุ่มไหม
อืม นุ่ม
โอเคเนาะไม่เหนียวเนาะเปื่อยเลยเนาะ
เปื่อยเลย อร่อย
โอเค โอเค เอาละครับ ขอรับประทานก่อนนะครับหิวมาก
อันนี้แกงจืดฟัก เป็นขาเลยนะคะไม่ได้เป็นเนื้อสับหรือ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันนะคะ
หลังจาก หลังจากเราทานอาหารเช้าเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปเขาใหญ่กัน
ลิง
ลิง ไหน
นั่นไง
นี่ไง นี่ไงลิง
นู่นลิงข้ามถนนเต็มเลยอ่ะ
ปาปาปาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวข้างบนน่าจะเห็น ไปครับนี่ข้างหน้าก็ลิง เขาใหญ่ก็จะอยู่ไม่ไกลจากที่พักนะครับ ไปไม่กี่ร้อยเมตรเอง ข้างหน้าก็เห็นแล้ว